วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือเชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์
ข้าลูกเสือ
เรียน ท่านเกียรติคุณชาติประเสริฐ ผู้บังคับการวชิราวุธวิทยาลัย ประธานในการประกอบพิธีรับมอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครูลูกเสืออาวุโส ที่เคารพอย่างสูง กระผมนายสุพนัสเขียวมณี รองประธานชมรมลูกเสือสี่ท่อนแห่งประเทศไทย ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในการประกอบพิธีรับมอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครูลูกเสืออาวุโส ของชมรมลูกเสือสี่ท่อนแห่งประเทศไทยในวันนี้ ก่อนอื่นขอเรียนให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ตามโครงการเชิดชูเกียรติครูลูกเสืออาวุโสดังต่อไปนี้ 1. เพื่อสืบสานและสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อกิจการลูกเสือไทย 2. เพื่อเป็นการส่งเสริมขวัญและกำลังใจให้กับครูลูกเสืออาวุโส 3. เพื่อเป็นเกียรติประวัติเชิดชูเกียรติแก่บุคลากรทางการลูกเสือ ซึ่งได้ตรากตรำต่องานหนักมาเป็นเวลานาน 4. เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ แก่ผู้ที่มีคุณูปการต่อกิจการลูกเสือเป็นอย่างมาก 5. เพื่อส่งเสริมให้เกิดกระบวนการพัฒนากิจการลูกเสือ ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของคณะลูกเสือแห่งชาติ อย่างต่อเนื่องจริงจัง ครูลูกเสืออาวุโส หมายถึงบุคลากรทางการลูกเสือ ผู้มีประสบการณ์มายาวนาน และผู้ที่มีคุณูปการอย่างมาก ที่ได้อุทิศกำลังกายกำลังสติปัญญา กำลังทรัพย์ ช่วยเหลือกิจการลูกเสือด้วยความทุ่มเท วิริยะอุตสาหะอย่างต่อเนื่องยาวนาน บังเกิดคุณประโยชน์ต่อกิจการลูกเสือ และไม่เคยสร้างความเสียหายต่อวงการลูกเสือ สำหรับการจัดงานครั้งนี้เป็นครั้งแรก ที่มีบุคลากรทางการลูกเสือทั่วประเทศ ซึ่งมีคุณสมบัติครบถ้วน เข้ารับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครูลูกเสืออาวุโส จำนวน 28 ราย โดยจัดขึ้นณวชิราวุธวิทยาลัยแห่งนี้ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตั้งกองลูกเสือไทยขึ้นเป็นครั้งแรก อันความจะยังความภาคภูมิใจแก่บุคลากรทางการลูกเสือทุกท่าน ในการจัดงานครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากหลายฝ่าย อาทิวชิราวุธวิทยาลัย ในด้านอาคารสถานที่ บุคลากร สาธารณูปโภค นายวสันต์ภูเกิดพิมพ์ ผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ เป็นผู้ออกแบบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครูลูกเสืออาวุโส ผู้ให้การสนับสนุนงบประมาณในการจัดงานอีกหลายท่าน บุคลากรของชมรมลูกเสือสี่ท่อนแห่งประเทศไทย และได้รับเกียรติจากผู้เข้ารับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครูอาวุโสทุกท่าน สมควรได้รับการยกย่องณที่นี้ โอกาสอันเป็นมงคลนี้กระผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กรุณาประกอบพิธีอัญเชิญเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครูลูกเสืออาวุโส ให้แก่บุคลากรทางการลูกเสือ โดยขออนุญาตให้ดร.ณัฐสา เขื่อนลือชัย รองผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ เป็นผู้อ่านรายนามตามลำดับ มอบของที่ระลึกให้กับผู้ให้การสนับสนุน กล่าวขอบคุณผู้ให้การสนับสนุน และกล่าวแสดงความยินดีให้กับผู้ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครูลูกเสืออาวุโสตามลำดับต่อไปเรียนเชิญครับ
ผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ประธานชมรมลูกเสือสี่ท่อนแห่งประเทศไทย นายประธาน พึ่งวุฒิ ผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ พลอากาศเอก สมชัย คละคง กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสภาลูกเสือไทย พลตำรวจตรี ศาสตราจารย์ ดร.วิบูลย์ ผกามาศ ผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ นายสราวุธ สุขมน ผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ นายพรัตน์ สุดผ่อง ผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ นายโสภณ บุญยภักดิ์ รองผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ นายสำราญ สารสุวรรณ ผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ นายอำนาจ ช่างเรียน ผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ นายพยัคฆ์ วงคำ ผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ดร.วิทยา บริบูรณ์ทรัพย์ ผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ นายสายัณ สันทัด ผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ รองศาสตราจารย์ไพรัตน์ พันชาตรี ผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ นายอเนก อำนวย ผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ นายประเทือง วัชรพงษ์เทพ ผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ นายวิเชียร อวยพร ผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ นายดำรง กุณฑริศกุล ผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ นายอรรถกิจ ธรรมเกษตร ผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ และนายไฉน คำเกี้ยง ผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ
เรียนท่านกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสภาลูกเสือไทย กรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ ท่านที่ปรึกษาชมรม ท่านประธานชมรมลูกเสือสี่ท่อนแห่งประเทศไทย และบุคลากรทางการลูกเสือที่เคารพทุกท่าน กระผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญให้มาเป็นประธานในการประกอบพิธีมอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ครูลูกเสืออาวุโส ท่ามกลางผู้ทรงคุณวุฒิทั่วประเทศในวันนี้ จากวัตถุประสงค์ในการจัดงาน ขอชื่นชมชมรมลูกเสือสี่ท่อนแห่งประเทศไทย ที่ได้จัดทำโครงการที่มีคุณค่า นับว่าเป็นโอกาสอันเป็นมงคลยิ่ง ที่สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ในการตั้งกองลูกเสือครั้งแรกในประเทศไทยแห่งนี้ เป็นสถานที่ในการประกอบพิธีมอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ครูลูกเสืออาวุโส เป็นการรับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติเบื้องหน้าพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ประดุจดังได้รับพระราชทานจากพระองค์ ด้วยกระแสจิตวิญญาณที่ได้รับรู้ได้ถึงความมุ่งมั่นในการสืบสานงานลูกเสือ เพื่อสนองพระราชปณิธานของพระองค์ เป็นการน้อมรำลึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2454 จวบถึงปัจจุบันเป็นเวลายาวนานกว่า 112 ปี ให้ยั่งยืนตลอดไป กระผมขอแสดงความยินดีด้วยความจริงใจกับทุกท่าน ที่ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครูลูกเสืออาวุโสเป็นรุ่นแรก เครื่องหมายนี้เป็นเครื่องหมายแรกที่ทรงคุณค่า จะเป็นเครื่องเตือนใจให้แก่ท่าน ถึงภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่ได้รับจากชมรมลูกเสือสี่ท่อนแห่งประเทศไทย ทุกท่านล้วนแต่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ ทุ่มเท ฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ ลูกเสือ เนตรนารี ให้เป็นคนดีมีคุณค่าต่อสังคมไทย สมดังพระราชปณิธานของล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ที่ว่า ข้าไม่ต้องการตำราเรียนที่เดินได้ ที่ข้าอยากได้นั้นคือ เยาวชนที่เป็นสุภาพบุรุษ ซื่อสัตย์สุจริต มีอุปนิสัยใจคอดี ในนามของวชิราวุธวิทยาลัย บุคลากรทุกคน มีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติ ที่มีโอกาสให้การต้อนรับและอำนวยความสะดวก ประดุจเรามีเลือดเนื้อเดียวกัน ขอขอบพระคุณท่านกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสภาลูกเสือไทย กรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ ท่านที่ปรึกษาชมรม ขอขอบพระคุณท่านวสันต์ ภูเครือพิมพ์ ผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ เป็นผู้ออกแบบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครูลูกเสืออาวุโสได้อย่างประณีต และมีความหมายที่ทรงคุณค่า ขอขอบพระคุณผู้ให้การสนับสนุนงบประมาณในการจัดงานอีกหลายท่าน ขอขอบพระคุณชมรมลูกเสือสี่ท่อนแห่งประเทศไทย และบุคลากรทุกท่าน ที่ริเริ่มโครงการและให้ความสำคัญในการประกอบพิธีอันทรงเกียรติณสถานที่นี้ กระผมมีความเชื่อว่าอานิสงส์จากความสำเร็จของโครงการนี้ จะส่งผลไปสู่การพัฒนากิจการลูกเสือให้มีความเจริญก้าวหน้า ตอบสนองวัตถุประสงค์ของคณะลูกเสือแห่งชาติ ให้เกิดประสิทธิภาพอย่างยั่งยืนสืบไป ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ กระผมขออัญเชิญพระบุญญาบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระ มงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งการลูกเสือไทย ได้โปรดดลบันดาลอภิบาลให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง อุดมด้วยลาภ ยศ สรรเสริญ มีความสุข สมหวังในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ ขอขอบพระคุณครับ
กราบเรียนว่า
2 นายณัฐสิทธิ์ อุ่นจันทร์ 3 นางสาวชนิกา สิทธิชุมพู 4 นายณบวร บุญอาจิน 5 นางภัทรวดี สอสกุล 6 นางสาวกัลยา มืดแข่ 7 นางสาวโสภา ธนาเขต และ 8 นายสมชาติ พุกคำ
ส่ง ออกมาส่งที่จังหวัด ผมก็ จังหวัด ที่ 6 จังหวัดถึงเราต้อง 26 ตุลา
ตุลา ที่ 3 ตุลาที่ 3ส่งไปรษณีย์
ผมที่มันไปคัดเลือกอยู่
ผมมาคัดเลือกนี่ ก่อน 3 ตุลา ผมมาคัดเลือก ส่งจังหวัด 3 ตุลาจะส่งเมื่อไหร่ไม่รู้ต้องพิจารณาเลย
ส่ง 31 ตุลา ส่งสรช
ใช่ใช่
31 ตุลา
ก็ ต้องเป็นกรรมการพิจารณา
ที่ส่ง แล้วก็ดู ว่า จะส่ง ที่จอดตรงบ้านผมบอก จะส่ง จาก
แล้วท่านไม่ได้ส่งลา ส่งลาแล้วยัง
ผมส่งที่ ผมส่ง6 ต่อ
นะ
ผมส่งที่6 ต่อ
แล้วเขา
เราจะมาส่งที่
ผมก็สอบนอกก็ไม่มีเขาสอบ ก็ 65
แต่ระเบียบเรา
65 65จะได้
เขาไม่รู้
เขาจะต้องพิจารณา ผมผ่านท่านสมปองนะ
ได้รับเครื่องหมาย ตั้งแต่สองท่อน ทุกท่าน อยากจะเรียนให้พวกเราได้รับทราบว่า เครื่องหมายรูปแบบสองท่อนนี้ ไม่ใช่เครื่องประดับ แต่เป็นเครื่องหมายแห่งการประกอบคุณงามความดี ที่จะได้ดำเนินการ ช่วยเหลือในเรื่องกิจการลูกเสือไม่ว่าจะด้านฝึกอบรมลูกเสือ หรือทำประโยชน์ต่างๆให้แก่กิจการลูกเสือ ในการที่ท่านได้รับเครื่องหมายรูปแบบสองท่อนนี้ก็ถือว่าเป็น ความภาคภูมิใจที่ท่านได้ทำการ ปฏิบัติตามขั้นตอนที่ได้รับเครื่องหมายตั้งแต่ไปเข้ารับการอบรมให้ความรู้ทั่วไป ก็อยากจะเรียนว่าหลังจากที่รับไปแล้ว ก็ขอให้ท่านได้ศึกษา หาความรู้เพิ่มเติม แล้วก็ สร้างคุณประโยชน์ต่อกิจการลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่กิจการลูกเสือโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกท่าน เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย เป็นกองลูกเสือกองแรกแห่งประเทศไทยซึ่งนับเป็นเกียรติอย่างยิ่งของท่านทั้งหลาย ขอจง รักษา คำมั่นสัญญาของท่านไว้ให้ดี และเพื่อเป็นการยืนยันต่อแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมในการประกอบพิธีมอบเครื่องหมายรูปแบบนี้ขอให้ท่านได้ ลุกขึ้นขอโทษได้ แสดงรหัสและกล่าวทบทวนคำปฏิญาณอีกครั้งหนึ่ง ครับในงาน เฉพาะผู้ที่รับเครื่องหมายนะครับกล่าวทบทวนคำปฏิญาณพร้อมกันนะครับ1 2 3ด้วยเกียรติของข้า
ครับถ้าเกิดปกติพิธีการ ท่านลูกเสือรุ่นพี่ก็จะแสดงความยินดีด้วยนะครับแต่วันนี้สมาชิกเยอะ นี้นะครับท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนะครับท่านพลโททวีแจ่มจำรัสท่านก็จะสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับจากที่เราได้มีการมีผู้สนับสนุนในส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะได้มอบเกียรติบัตรเพื่อเป็นการขอบคุณกับ ผู้สนับสนุนการดำเนินงานผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษท่านพลโททวีท่านพลโทดร.ทวีแจ่มจรัสครับ ต่อไปนะครับเป็น ผู้ที่เป็นกำลังสำคัญประสานพี่จรัญ ชันแก้ว ก็จะ พาพวกเราได้เยี่ยมชมในภายในวชิราวุธวิทยาลัย มีความสุขครับผม ผู้แทนของ นายวสันต์อูเกิดพิมพ์ซึ่งเป็นคนออกแบบเข็มที่เราประดับกันอยู่นะครับ เป็นรองประธานชมรมของเป็นรองประธานชมรมลูกเสือสีทอดแห่งประเทศไทย จากภาคอีสานนะครับ ท่านสุดท้ายครับเป็นกำลังที่ช่วยดำเนินการประสานงานต่างๆนะครับท่านอาจารย์พงษ์พิพัฒน์สอนสกุลครับผม บอกไว้นะครับว่าส่วนบนที่เป็นตรีครับ นายอาจารย์วสันต์ให้ความหมายว่าตรงตรีเนี่ยเปรียบเสมือนอาวุธที่เป็นศาสตร์ทางวิชาการลูกเสือนะครับซึ่งคุณครูลูกเสือของเราเนี่ยได้มีอยู่อย่างเต็มภาคภูมิแล้วก็ได้ทำการถ่ายทอดให้กับบุคลากรทางการลูกเสือมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอดนะครับ พอต่อมาจากตรีนะครับก็จะเป็นพื้นสีน้ำเงินท่านอาจารย์วสันต์ให้ความหมายว่าเปรียบแทนเสมือน องค์พระมหากษัตริย์นะครับนับตั้งแต่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 จนถึงองค์ปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนเปรียบเสมือน องค์ประมุขคณะลูกเสือแห่งชาตินะครับ ในความหมายต่อมาที่อาจารย์วสันต์ให้ไว้ก็คือเงื่อนเชือกเนี่ยเปรียบเสมือนความสมัครสมานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันของมวลสมาชิกลูกเสือเรานะครับ แล้วก็พื้นสีขาวในวงกลมเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนว่าลูกเสือเราเนี่ยต้องเป็นผู้ที่มีศาสนานะครับจะเป็นศาสนาใดก็ตามแต่ว่าซึ่งเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้เป็นคนดีนะครับ ตราคณะลูกเสือแห่งชาติท่านอาจารย์วสันต์สื่อความหมายว่าเปรียบเสมือนคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือซึ่งเป็นข้อยึดนำทางให้เราเป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติแล้วก็สังคมมวลมนุษย์โลกนะครับ ในส่วนที่ล้อมรอบด้วยลายพุ่มข้าวบินจะเป็นลักษณะการปั้นข้าวตอกเป็นรูปลายไทยทรงดอกบัวตูมนะครับตรงนี้จะเป็นการที่เปรียบเสมือนกับเราแสดงความเคารพต่อคุณครูลูกเสือทุกท่านนะครับเนี่ยก็เป็นความหมายที่อาจารย์วสันต์ได้ให้ไว้ในตรงนี้นะครับ
ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ